มาแวะตลาดก่อนนะคะ ตลาด แล้วจะขึ้นไปอุทยานแห่งชาติไทรทองต่อค่ะ ไปกลาง มาถึงแล้วอุทยานแห่งชาติไทรทอง ติดต่อเจ้าหน้าที่กัน แล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างใน
เป็นร่องน้ำขนาดเล็กไม่ใหญ่ครับ แต่ก็อยู่ประมาณสองสามชั่วโมง
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติไทรทอง เดี๋ยวไปติดต่อเจ้าหน้าที่ข้างในกันนะคะ ในการไปชมทุ่งดอกกระเจียว มาที่ผาชมดาว จะไปลานกลางเต็นท์ผาพ่อเมือง โอ้แต่ไม่กล้าลงเลยเห็นน้ำอ่ะ น้ำไหลอย่างนี้เลยนะคะ ทางลงอย่างชัน เราต้องอ้อมไปเข้าอีกทางจ้า